สวัสดีครับ ผมหมอแกนโพเพทัสนะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิตหมอดูตาทิพย์ ผมฝึกสมาธิมาตั้งแต่สามขวบนะครับ ปัจจุบันนี้ผมอายุ ห้าสิบหก ปี จะบอกคุณผู้ชมว่าคนเราสามารถที่จะหมดหนี้ได้แบบรวดเร็วเลยครับ ถ้าคุณผู้ชมเชื่อเรื่องของตัวเลข ตัวเลขมีอยู่สามอย่างให้เลือกเลย อาจจะตัวเลขของเลขท้ายรถ รถยนต์ รถ รถจักรยานยนต์ หรือเลขที่บ้าน หรือแม้กระทั่งเลขท้ายมือถือ อันนี้เป็นตัวเลขที่แบบมหัศจรรย์ จะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าเราไม่เลือกสักตัวเลขให้กับชีวิตเราเลย เราก็ไม่มีแผนที่ชีวิต วันนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมว่ามันมีอีกหนึ่งตัวเลขที่อยากจะเสนอ เขาเรียกว่าเวลาเกิด ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเกิดใหม่ในร่างเดิม เลือกเวลาเกิดของตัวเอง ของผมเกิดเวลา สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ด นาที แล้วผมใช้ลมหายใจโพเพทัสไปกระตุ้น ชีวิตผมเกิดใหม่ จากความยากจนกลายเป็นคนมั่งคั่ง และที่สำคัญทำให้เราสุขภาพแข็งแรงด้วยครับ จะบอกคุณผู้ชมว่าเวลาจุติเกิดหรือเวลาเกิดใหม่ในร่างเดิม แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แต่ทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ยกตัวอย่างละกัน ถ้าใครเกิดเวลาที่ตกท้ายด้วยเลขสี่ สมมุติ สิบสี่ วินาที จะเป็น ยี่สิบนาฬิกาสิบสี่ วินาที หรือ แปดโมงสิบสี่ วินาที หรือ แปดโมงศูนย์สี่ ขอให้มันตกเลขสี่ก็ได้ เดี๋ยวผมจะทำนายให้ดูละกัน คนที่มีเลขสี่ในเวลาเกิดของตัวเอง เขาเรียกว่าเป็นคนอาภัพพ่อแม่ คืออาภัพความอบอุ่นของครอบครัว ถ้าไม่เกิดกับพ่อแม่เราจะเกิดกับตัวเราของครอบครัว หรืออีกในหนึ่งเขาเรียกว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือจะต้องทำงานมากกว่าหนึ่งอาชีพ คนที่มีเลขสี่ อีกในหนึ่งเขาบอกว่าเลขสี่มันเป็นเลขเหินห่าง ฉะนั้นถ้าไม่ห่างกันก็ต้องไปทำงานที่ไกลกัน และต่อรอการกลับมาในแต่ละรอบของการ การกลับมาคบกัน ทั้งหมดนี้เลขสี่เขาบอกว่าเป็นเลขของตัวแทน เช่นหน้าเหมือนแม่ หน้าเหมือนยาย หน้าเหมือนพ่อ เราจะมีคนทักผิดละกัน ทั้งหมดแล้วเลขสี่มันมีจุดอ่อนอยู่เรื่องหนึ่ง เขาบอกว่าเป็นเลขที่ขยันทำงานแต่ไม่เห็นเงิน ฉะนั้นต้องเปลี่ยนเวลาเกิดใหม่นะครับ อย่างของผม สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ด นาที คุณผู้ชมเป็นเลขอะไรก็ได้ ถ้าผมหลับตาดูเนาะ ใช้สมาธิขั้นสูง ทั้งหมดมีค่าครูนะครับ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โพเพทัส สองศูนย์สองหนึ่ง P O P A T A S เดี๋ยวรอบหน้าจะบอกว่าตัวเลขท้ายของเวลาเกิด เลขต่อไปแปลว่าอะไร วันนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ